ไปดูวิธีนะคะการทำมาหากินที่อาจจะรู้สึกว่าถ้าเกิดไม่เฉพาะทางหรือไม่รู้จักจริงๆเนี่ยอาจจะทำกันยาก เพราะว่าเขาเรียกว่าเพนียดเพื่อเอาไว้ดักนกเขาหารายได้ค่ะ โดยชาวบ้านที่บ้านคลองปลากรายนะคะตำบลบางระกำอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกค่ะ มีอาชีพส่วนใหญ่นะคะเป็นชาวนา แต่ในช่วงหลังจากว่างเว้นค่ะจากการทำนานะคะเขาก็ร่วมกันตั้งกลุ่มประดิษฐ์เพนียดสำหรับดักนกเขาจำหน่ายเอาไว้สร้างรายได้ค่ะ โดยนายสมควรจันแก้วนะคะบอกว่าในฤดูน้ำหลากของทุกปีเนี่ยบ้านพักและพื้นที่นาจะถูกน้ำท่วมเสียหายทั้งหมด ซึ่งช่วงนี้เก็บเกี่ยวไปหมดแล้ว แล้วก็ว่างเว้นไม่ได้ทำอะไรนะคะ รวมตัวกันเพื่อจะตั้งกลุ่มผู้ชายในหมู่บ้าน รับทำเพนียดสำหรับดักนกเขาเพื่อจำหน่าย มีออเดอร์นะคะมาจากคนในพื้นที่อำเภอบางระกำด้วย แล้วก็อำเภออื่นๆ ที่นิยมชมชอบการเลี้ยงนกเขา และมีการดักนกเขาไปเพื่อจำหน่าย โดยทำส่งขายนะคะในชุดหนึ่งเนี่ยทำชุดละประมาณ 800 ถึง 1,200 บาท สามารถสร้างรายได้นะคะในช่วงของการว่างเว้นจากการทำนาได้เป็นอย่างดีค่ะ แต่เขาก็บอกว่าจะต้องมีเนี่ยค่ะฝีไม้ลายมือนิดนึง เพราะว่าเพนียดที่ใช้ดักแล้วก็ใช้ล่อนกเขาอาจจะต้องสวยงามหรือดูแล้วทำให้นกเห็นแล้วว่าอยากจะมาสร้างรัง
อืม อ๋อ
เขาจะใช้วิธีการคือเอานกตัวเมียนะคะ
เหรอ ค่ะ
เอาไว้ในกรงล่อ
ล่อตัวผู้โอ้ยเจ้าชู้เนาะ
ตัวผู้ นกต่อนี่แหละเป็นที่มาของนกต่อ
อ๋อ